สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นวันนี้นะคะ อะไรที่ไพ่อยากจะบอกนะจ๊ะจอจอจอบลาบลาบลา มาดูกันนะคะว่าอะไรนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ มาดูกันอ่ะสับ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 ชับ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 ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็หยิบมาให้ดูกันเลย ชัดๆนะจ๊ะ นี่ อู้ Strength นะคะ Nine of Pentacles นะคะ และก็ Page of Swords คุณ อืม วันนี้นะคะ อะไรที่ไพ่อยากจะบอก ก็คือนะคะ มันจะขึ้นประมาณว่า อุปสรรคปัญหาใด ๆนะคะ ที่คุณจะเจอในวันนี้หรือเอ่อใกล้ๆในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาใด ๆนะคะ ก็ขอให้คุณอดทนเข้มแข็งต่อสู้นะคะ อดทนแล้วก็เอ่อต่อสู้เข้มแข็งในปัญหานั้นๆนะคะ ปัญหานั้นๆก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องงานนะคะ ก็เอ่อจะมีอุปสรรคปัญหานู่นนี่นั่นมาให้เราแก้หรือมาให้เราทำแบบค่อนข้างที่แบบว่า เออก็ต้องใช้ความอดทนและความเข้มแข็งนะคะ ใช้ความอดทนนะคะ กับปัญหาในงานอ่า <coughs> พอพอเราทำงานได้สำเร็จนะคะ มันก็จะมีงานแบบเออวันนี้อาจจะสำเร็จไปลุล่วงด้วยดีอ่าประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับการเงินก็เอ่อสิ่งที่เราได้ทำมาอดทนมานะคะ ก็จะก็จะได้แต่ว่ารอหน่อยรอหน่อยอ่าเกี่ยวกับการเงินนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับความรักก็คือเอ่อยังไงก็รักอ่ะ อืมนะคะ ยังไงก็รักกันนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านของของความรักนะ ยังไงคุณก็เอาเขาอยู่นะเอาเขาอยู่เขายอมยอมนะจะจะมีการถ้าเกิดคนที่มีปัญหาการทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน ก็จะมีการที่จะมาเอ่อ take action ในในเร็วๆเนี้ยเออวันเนี้ยหรือพรุ่งนี้อะไรประมาณเนี้ยนะนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายลงนะจ๊ะเออแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้ที่เอ่อเข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้อ่านะจ๊ะเข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะดูอะไรอีกอะอืมก็จะเป็นแบบว่าเอาเป็นไพ่ทูตสวรรค์กันแล้วกันเนาะไพ่ทูตสวรรค์ไพ่ทูตสวรรค์อยากจะแนะนำอะไรเราคะเออนะมาดูไพ่ทูตสวรรค์อยากไพ่สุด <laughs> ไพ่ทูตสวรรค์ไพ่ทูตสวรรค์อยากจะแนะนำอะไรเราจ้านะมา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  อยู่ในความสับสนหรือขัดแย้งนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ในความสับสนหรือขัดแย้งนะจ๊ะเออ อย่าละทิ้งความฝันของคุณเนี่ยเนี่ยคุณมีฝันมีอะไรก็ทำไปทำเกี่ยวกับงานกับเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณมีฝันของคุณก็อย่าเพิ่งไปละทิ้งความฝันนะอ่า โชคชะตาฟ้าลิขิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราชีวิตเราเนี่ยคือเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตนะจ๊ะอืมไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแน่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรใดๆเราก็ต้องแบบว่าให้กำลังใจตัวเองนะแต่ผิดพลาดอะไรก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะเป็นเกราะกำบังกับเรานี่ไง ที่แม่หมอบอกว่าให้เข้มแข็งนะเนี่ย strength เนี่ยคือความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะเป็นเกราะกำบังเราได้นี่นะคะ คลิปสั้นวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะจอจอจอบลาบลาบลาจ้า